สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ DRC ไม่ต่ำกว่า 35% 65 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่น 62 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 68 บาท 50 สตางค์ ราคาปรับตัวลดลง 25 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่นวันนี้ 65 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 65 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวลดลงอีก 25 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 62 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ต่อมาจะเป็นกลุ่มของยางก้อนถ้วยนะคะ บอกไว้เลยว่าวันนี้ราคากลางของยางพาราก้อนถ้วยนะคะ วันนี้ราคาทรงตัวทุกชนิดนะคะ ก็คือเริ่มที่ยางก้อนถ้วย DRC 100% ค่ะ 55 บาท 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 52 บาท 50 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 27 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่น 24 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 55% 30 บาท 52 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาท้องถิ่น 27 บาท 52 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% 36 บาท 7 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 7 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และก็ยางก้อนถ้วย DRC 70% นะคะ 38 บาท 85 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 35 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือตลาดกลางของยางพาราในวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ค่ะ ยางพารานะคะ ปรับเพิ่มขึ้นเฉพาะน้ำยางสด ยางแผ่นทั้งสองชนิดปรับตัวลดลง นอกนั้นยางก้อนถ้วยราคายังทรงตัวอยู่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านเช่นเคยค่ะ